ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนก็อยู่กับผมนะ JN Gamer เลยแล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่นหมาป่าเดียวดาย Ep ที่ เท่าไหร่นะ Ep ที่สามนะครับทุกคนก็ มี skin ปืนใหม่เข้ามาอยู่สอง skin นะครับ ก็ นะครับ ก็ skin แรก ก็จะเป็น ก๊อกสิบแปด ผมไม่เคยเห็น ไอ้นี่เลยนะก๊อกสิบแปดแบบนี้เลยนะ ไม่เคยเห็นก๊อกสิบแปดที่มันเท่แบบนี้ แล้วก็ ปืน พาราเฟลนะครับ เป็น skin ปืนนะครับที่เป็น เป็นเป็น skin ปืนแรกนะครับ ที่ เป็น skin ปืนแรกที่พาราเฟลนะครับ ที่เป็น แบบ เท่อะไรขนาดนี้นะครับผม ก็ ก็มาแนะนำตอนนี้นะครับ ก็ที่เหลือก็ไปเล่นกันเลยนะครับผม ปึ๊บ ก็ใครจะ add ผมก็ add ไม่ได้นะ ก็นั่นแหละครับ ก็นั่นแหละครับ <gasps> มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรแล้วจากวันนี้โอ้โหซื้อปืนดีเซลมานะครับโอ้โหยัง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 ไม่ได้เริ่มนะครับ อืม จะพากก่อนแล้วแหละ จึบ ฝั่งนู้นโอ้ โหโน่ดูทรงตาย ดูทรงกากนะเนี่ย ขอเจอหนึ่ง ขอเจอหนะครับผม แอ่แน่ เฮ้ย แค่มาสกิบิดี้แถวนี้ ออกมา ออกมาดิ เป็นไง ออกมาดิครับผม ออกมาดิครับผมออกมา ผมเกลียดสกิบิดี้ อืม ทำไม ผมยิงมันไม่โดนหัวเลยเนี่ย ย้ายอะไรอยู่นู่นครับ มาหน่อยเลยแน่ มาหน่อยอร่อยแน่เดี๋ยวได้อร่อยอ่ะ เดี๋ยวได้อร่อยเลยอ่ะ มาหน่อยอร่อยแน่ มาหน่อยอร่อยแน่ มาหน่อยลอยแน่เออเรียบร้อย ดูว่าใครจะตายก่อนกัน นี่ เรียบร้อยครับเล่นสองเกียน แต่อย่ามาทำหัวเกียนแบบนี้นะครับผม <sighs> ชิบ อืมปาระเบิดใส่ตัวเองน้ำเป๊ะเลย โทษทีด้วยนะครับที่มีอะไรขึ้นก็ ผมติดตามคนไว้เยอะมาก ก็ มาดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับโอ้ยแล้วเปิด skin โคโน่ทำไมเนี่ย โอ้ย เสียเลยเนี่ยเสีย skin โคโน่ไอ้ skill โคโน่เลย เฮ้ย น้อยทำให้ฉันแค้น ยี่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  ผมแค้นเขามาก เขาได้เจอแน่ ผู้ออกมาเห็นตัวสิไปไหนหรอออกมา ไปไหนหรอ ไปไหนอร่อยแน่ไปไหน ได้อร่อย ไปสอยก้อยสอยสีสอยสีสอยสี ชึบเผอพันยาใส่ โอ้ว้าวมาต่อ อืม โอ้ชึบอือหือ อือ มาเลยมาหน่อยเลยแน่ เดี๋ยวได้อร่อยแน่บอกก่อน มาหน่อยอร่อยแน่เดี๋ยวได้อร่อยเดี๋ยวบอกก่อนนะบอกก่อนนะเดี๋ยวได้อร่อยนะ โอ้ย มาดีๆเลยกว่า มา โยโย โยและแอ็ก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 เสื้อโคโน่ทำไมเหรอครับผมผม อืม ลากาสามกับ นี่กัน มาหน่อยลอยแน่เดี๋ยวได้อร่อยเดี๋ยวก็จะต่อยจะเรดูเรดูเรแน่ มาหน่อยลอยแน่แหละเดี๋ยวได้อร่อยทั้งปีทั้งชาตินี่แน่ มาหน่อยลอยแน่แหละ โอ้นี่เอวหน่อยนัมเบอร์อะไร มาหน่อยลอยแน่ มาหน่อยลอยแน่ได้อร่อยแน่ อร่อยจริง อร่อยเลย โอ้ย สวัสดีครับผม โอ้ยโอ้ยนี่โนนี่โน แน่แน่ทำทรงปิดไอวอ แต่อย่ามาคอเคลียร์ แต่อย่ามาเคลียร์ มาหน่อยลอยแน่จะอร่อยเดี๋ยวมันชีไปดอยแน่ ออกมาหน่อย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  ได้อร่อยแน่ได้อร่อยแน่ เฮ้ย มาหน่อยลอยแน่ แว่แว่ แอนวิกซะเกบิเดียดีเดียอะไรวะอะไร อุรุอุรุอุรุวะ โอ้ยก็ เออ เฮ้ยดูก่อนเจอบอดว่าไม่ใช่ไม่ใช่บอทแล้วนะปกเหมือนกันไง ชื่อ เอ็ม เจ เอ็น name จุด name อะไรแบบแบบมันว่าอืมนะ อร่อยเลยอะ อร่อยเลยอะ อร่อยเลยอะอร่อยเลยอะ อร่อยเลยอะอร่อยเลยอะ อร่อยกับระเบิดเลยอะเป็นไง เนี่ยระเบิดเต็มเต็มคมแล้วกดไลค์ให้ด้วย โอ้ตึงไม่ตึงก็ดูเอาแต่อย่ามาเศร้ากับระเบิด นะ เออระเบิดนี่แรง เผลอๆแรงกว่าทูก้อนปกติ มาหน่อยเลยแน่ได้เลยแน่ มาหน่อยเลยแน่ ไม่เห็นเหรอ ถามจริงเวลาต่อยหัวเลยเอ้ยและกด และกด happy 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 มาด้วยนะ ได้นะ ได้นะมาหน่อยเลยแน่นะได้นะ อาดีเตอร์ดอกแวะ อาดีเตอร์ดอกแวะ ดูทรงน่าจะอยู่ตรงนู้น เฮ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ เอ้ย เอาว่า อะไร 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 อุ้ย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  ตายไปไปตายไป ไปเลย โอ้ยแสบตาเหลือเกิน ไปเลยเดี๋ยวเต้นรอ นี่แอคใส่อีกโอ้ ว้าว เป็นไงแล้วเขาแค้นไง เอออยากให้เขาเล่นไงเขาไม่ไม่อยากให้เป็นพันธมิตรไง อยากให้เขาเล่น เพราะว่า Free Fire ไม่ใช่เกมพันธมิตรนะทุกคน ก็ต้องขอโทษในนาทีนี้นะทุกคน ที่ทำอะไรแบบนี้นะเออ เขาก็ส่งหน้าฟังมาแล้วเกมเกม Free Fire มันเป็นพันธมิตรกันได้แต่ มันเป็นเกมแนวต่อสู้เนาะมันไม่ใช่ ไม่ใช่เกม แย่งพันธมิตรกันนะ เป็นเกมต่อสู้มันไม่ใช่เกม อะไรแบบนี้เนาะ คนก็คงเข้าใจกันนั่นแหละ คือเขาเราปลุกใจเขาให้ไง เน็ตหลุดเหรอ โอ้ย โอ้ยเมื่อยคอย งั้นสำหรับคลิปนี้ ก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย